สวัสดีครับ กับเรานะครับร้าน Autotech CarDesign นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี 0636-499-956 นะครับ ตรงกันข้ามปตท.วนารมย์นะครับ เส้นถนนเลี่ยงเมือง วันนี้เราติดตั้งจอ Android พร้อมกล้อง 360 องศานะครับ ซึ่งตัวฟังก์ชันก็จะอยู่ใน ไอคอนของ โหมด 360 องศานะครับ มาพร้อมกับจอ Android แล้วระบบการบันทึกกล้องนะครับ ทั้ง 4 ตำแหน่งนะครับ ต่างจาก ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งเป็นแค่ภาพ 360 องศา แต่ไม่สามารถเลือกดูเหตุการณ์ได้นะครับ อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์เดินหน้าก็จะตัดภาพเป็น ชุดกล้องหน้าหรือกล้องรอบคันนะครับ ให้เรา เมื่อเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ภาพกล้องด้านซ้ายก็จะขึ้น เปิดไฟเลี้ยวขวา ภาพกล้องขวาขึ้นนะครับ หากเราต้องการชมข้อมูลการบันทึกเหตุการณ์นะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าแล้วก็ที่ตำแหน่ง DVR นะครับ เราสามารถเลือกดูช่วงเหตุการณ์ของกล้องแต่ละตัวได้นะครับ เจาะจงได้ อย่างตัวนี้ผมจะดูในตำแหน่งของกล้องท้ายนะครับ ครับ แล้วก็มี เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ ที่บันทึก ของในช่วงแต่ละเวลาของแต่ละวันได้เลยนะครับ ตัวนี้แถมหน่วยความจำมาให้ด้วยนะครับ ขนาด 32 จิก ภาพดีสีสวยนะครับ สเปคของจอ Android รุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ RAM 4 ROM 64 นะครับ ส่วนจอเป็น OLED นะครับ ภาพสีสวยทุกมุมมองนะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เลือกเล่นนะครับ ไม่ว่าจะ YouTube Google Map Spotify หรือแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ เราสามารถ เลือกใส่ได้เลย ชุดอุปกรณ์และสายติดตั้งนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟ และรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องบันทึกเหตุการณ์ 360 องศา นะครับ จะพาชม มุมมองข้างนอกนะครับของตัวกล้องครับผม มาดูงานติดตั้งของเรานะครับ กล้องด้านข้างนะครับ อยู่ตำแหน่งใต้กระจก มองข้างนะครับ ทั้งสองข้าง ตัวนี้เป็นตำแหน่งของ กล้องหน้านะครับอยู่ใต้โลโก้กระจังหน้า ครับ มาชมตำแหน่งของกล้องหลังเรานะครับ อยู่บริเวณข้างป้ายทะเบียนนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้ตรงกลางเป็นลักษณะ พื้นไม่เรียบนะครับ เลยติดตั้งตำแหน่งด้านข้างของป้ายทะเบียน สนใจงานติดตั้งกับเรานะครับ Autotech CarDesign หาง่ายนะครับ 3 คูหานะครับ เราอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตท.สาขาวนารมครับ ยินดีให้บริการ ติดต่อสอบถามได้นะครับสามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นนะครับ สำหรับเครื่องจอ Android หรือจะเลือกพร้อมกับระบบกล้อง 360 องศานะครับ เรามี ให้ เลือกหลายรุ่นหลายสเปคนะครับอย่างไรก็ติดต่อเรามานะครับ สวัสดีครับ ระบบกล้อง 360 องศานะครับเราสามารถเลือกชมมุมมองต่างๆของภาพ ด้วยปลายนิ้วเราได้เลยนะครับเพียงเราแตะที่ตัวจอภาพแสดงผลแล้วก็เลื่อนดูรอบคันณปัจจุบันได้เลยนะครับ ว่ารถเราอยู่ตำแหน่งไหนอย่างไร นะครับ เราสามารถเลือกชมลักษณะของภาพได้นะครับว่าจะเป็นภาพกล้องหน้า มุมบน 360 องศานะครับ มุมภาพของด้านหลัง มุมภาพของด้านข้างซ้ายและขวานะครับ ในมุม ซูมเว้าแนบชิดนะครับเราเลือกได้ หรือดู 360 องศา นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยว ซ้ายก็จะเป็นภาพกล้องมุมซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาเป็นภาพมุมกล้องของด้านขวาครับ
มาก
ตำแหน่งที่ลิ้นชักนะครับเราจะมีรุ่นนี้รองรับ ช่องสำหรับใส่ซิม นะครับ ใส่ซิมได้นะครับโดยสไลด์ฝาออกนะครับ ซื้อซิมอินเทอร์เน็ตมาใส่เล่นได้เลยนะครับ ส่วนพอร์ต USB มี 2 ตำแหน่งนะครับ 1 ตำแหน่งผมติดตั้งไว้ให้ลูกค้าก็คือ ตำแหน่งช่องว่างของตัวรถนะครับ แล้วก็อีก 1 ตำแหน่งนะครับรุ่นนี้มีกล้อง 360 องศา นะครับเราไว้ในลิ้นชักแล้วก็พร้อมกับตัวแฟลชไดรฟ์ 32 จิกนะครับเพื่อชม ภาพบันทึกเหตุการณ์ย้อนหลัง นะครับ เป็นไฟล์วิดีโอต่างๆในช่วงเวลาต่างๆนะครับเราเลือกเปิด ดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นเวลาก่อน ที่เราบันทึกเหตุการณ์ อยู่ประมาณสัก15 นาทีนะครับซึ่งเป็นการ set up ตัวระบบ calibrate ภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เราก็ยกเลิกออกนะครับแล้วก็ back กลับมาได้ ถ้าในเหตุการณ์ปัจจุบันเรานะครับตัวนี้ตัวชุดผ้าเราเอาออกแล้วนะครับ ครับตัวนี้เราเข้าเกียร์ถอยแล้วก็เกียร์เดินหน้า เกียร์ว่างหรือเกียร์ขับเคลื่อนหน้านะครับก็จะกลับมาเป็นภาพปกติ ครับผม